สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกทุ้งฟ้านะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะนี่นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะแปดสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาหัวช้อนที่ฐานไว้ค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้แบบนี้นะคะ ต่อมานะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะ ไปแบบนี้ รวบเข้ามาให้กระชับนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ จับริบบิ้นมาค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พาดข้ามห้าเส้นนะคะ นี่นะ พาดข้ามห้าเส้นมาแบบนี้นะ จับพาดข้ามห้าเส้นค่ะ พาดข้ามห้าเส้นมา นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นห้าเส้นสุดท้ายแบบนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่นะคะนี่นะ นะคะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่ห้ามานี่นะคะ ค่ะ แบบนี้ ดึงค่ะ ดึงริบบิ้นเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะพอเสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ในขั้นตอนนี้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เราจะ จับริบบิ้นมานะคะสอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนะ สอดลอดไปค่ะ นี่ค่ะ สอดใส่แบบนี้นะคะพลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดริบบิ้นออกมาค่ะ จับพับมาด้านหลังนะคะหนึ่งครั้งนะแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะสอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะ พับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ สอดเข้าไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดกลับไปนะคะหนึ่ง สอง สามนะ สอดลอดสามเส้นกลับไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะแปดเส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นะ เราก็จับสอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้ให้สุดเลยนะคะทุกเส้นเลย นี่ค่ะในแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นเปิดมานี่ค่ะเราจะจับเส้นนี้นะคะนี่นะจับพับมาด้านนี้ค่ะ พับมาด้านนี้นะคะบิดโค้งมาแบบนี้นี่ค่ะ นะคะ โค้งมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับริบบิ้นลงมาด้านนี้ค่ะ นะคะสอดลงไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นะ พับมาด้านนี้ บิดโค้งมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ในแบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้นะเปิดริบบิ้นตะแคงมาด้านนี้จับขึ้นด้านบนค่ะ พับลงมานะคะบิดคว่ำแบบนี้นะคะเห็นนะบิดคว่ำแบบนี้ สอดลงมา นี่ค่ะ ประคองประคองมาแบบนี้เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ จับขึ้นด้านบน นะคะ บิดโค้งมาแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบน นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็เปิดริบบิ้นนี้ออกมา จับริบบิ้นนะคะ พับโค้งลงมาแบบนี้ พับตรงๆนะคะ พับลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ จับพับลงมานี่ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นนะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือ สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตรนะ เราจะตัดออกก่อนเลยนะคะ นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับนะคะแล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะพับสอดกลับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกทุ้งฟ้านะคะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ